เท่านี้คุณอยากให้คนหมดใจเนี่ยเห็นคุณค่าคุณทำให้คนหมดใจกลับมาไล่ล่าคุณ คุณต้องใช้เทคนิคนี้ครับ สร้างความขาดแคลนครับคนหมดใจ คนขอเลิก ขอลดสถานะ ขอหย่า เริ่มเห็นคุณค่าของคุณตอนไหนครับตอนที่เขารู้สึกว่ามันมีความขาดแคลนในความสัมพันธ์ ถ้าเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เขาไม่กลัวการสูญเสีย เขาจะมองว่าคุณเป็นของตายคือรู้สึกว่าจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้สนใจก็ได้ไม่สนใจก็ได้ทักก็ได้ไม่ทักก็ได้โทรก็ได้ไม่โทรก็ได้เพราะอะไรครับเพราะรู้สึกว่าคุณยังคงอยู่ที่นี่ตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณทำให้เขากลัวการสูญเสียนะครับ มันจะทำให้ มนุษย์มีแนวโน้มที่จะหวงแหนสิ่งที่ตนเองกลัวจะสูญเสียไปนะครับและสิ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณ 2.5 เท่าครับ หมายความอะไรครับหมายความว่าถ้าคุณทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียไปเนี่ยคนมันจะเริ่มกลับมาประพฤติตัวดี take care เอาอกเอาใจคุณดีครับดีขึ้นมากกว่า 2.5 เท่าไม่ใช่ดีขึ้น 1 เท่านะแต่ 2.5 เท่าครับ และในการศึกษาในความสัมพันธ์พบว่าคู่รักที่มีความหวาดกลัวการสูญเสียในระดับที่เหมาะสมจะมีแนวโน้มรักษาความสัมพันธ์ได้ยาวนานกว่าคือคราวนี้เขาต้องประคบประหงมคุณเองเขาต้องโทรหาคุณเองเขาต้อง take care คุณเองกินข้าวยังตื่นยังนอนยังไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไงครับและครับถ้าคุณยิ่งสร้างความขาดแคลนในความสัมพันธ์นะครับไม่ค่อยรับสายบ้างดองแชทไว้บ้างไม่ต้องรีบตอบจนเกินไปนะครับดองแชทเอาไว้บ้างไม่ว่างสำหรับเขาบ้างไอ้ก็ตามแต่พวกนี้ครับนะยิ่งคุณสร้างความขาดแคลนนะครับนี่การศึกษาของดร.โรเบิร์ตชาวดีนีนะครับในหนังสือ Influence นะครับนะเผยว่าหลักการความขาดแคลนเนี่ยนะครับทำให้มนุษย์รู้สึกว่าสิ่งที่หายากมีคุณค่าสำหรับชีวิตของเขาครับรวมถึงเป็นงานวิจัยในปี 2020 ครับโดยเป็นงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด ยิ่งคุณสร้างความขาดแคลนมากเท่าไหร่เนี่ยครับอีกฝ่ายจะยิ่งอยากได้คุณมากขึ้นและเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นครับบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยต้องทำตัวเปรียบเสมือนสัตว์เลี้ยงในความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายเพราะงั้นเนี่ยคุณครูคมท้ายลองเลย ถ้าคุณเริ่มที่จะมี mindset เห็นคุณค่าของตัวเองอีกฝ่ายมันก็จะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคนมันจะปฏิบัติกับเราแบบไหนเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาเห็นว่าเราปฏิบัติกับตัวเองแบบนั้นครับ ถ้าเราปฏิบัติกับตัวเองแบบดีๆเรามี mindset ต่อตัวเองแบบดีๆอีกฝ่ายมันก็ให้เกียรติคุณแต่ถ้าคุณไม่เคยให้เกียรติตัวเองเลยอะนะใช้วาจาคำพูดถ่อมถุยตัวเองตลอดเวลาฉันมันบ้าฉันมันโง่ฉันมันไม่ดีฉันเป็นคนสมองเสื่อมฉันเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ฉันเป็นคนไม่เก่งเรื่องนั้นฉันเป็นคนไม่เก่งเรื่องนี้เรื่องนี้ฉันไม่น่าจะทำได้แล้วก็ตามแต่คำพูดที่คุณดูถูกตัวเองคนอื่นมันก็ดูถูกคุณเพราะงั้น ครูคมมีจิตวิทยาครับ มันจะมี37คำถาม ที่ทำให้เราเห็นคุณค่าตัวเองครับ ให้พิมพ์รหัส ครูคมครับแล้วตามด้วยหมายเลข7ครับเดี๋ยวบอร์ดจะส่งให้ทั้งหมดเลยครับ